ทีละชิ้น แล้วก็ฆ่ามันทีละตัว นี่ นี่ เอาให้หมด เอาให้หมด เออ เอาให้มันไม่เหลือซากมันนิดเดียวโอ้โห
ชเวฟกลับมาแล้ว
พี่
ชเวฟกลับมาแล้วคร
ทำไมพี่ไม่จัดการไอ้พวกหมูพวกนี้มั่งเลยอะ
ับเมื่อกี้ไม่ได้ไปไหน เมื่อกี้ผู้ช่วยไม่ได้ไปไหนเลยนะ
พี่ไม่จัดการเลยหมูพวกนี้ มีเป็นล้านตัวแล้วเนี่ยอยู่ข้างหน้าบ้านเนี่ย ไม่รู้จะทำยังไงแล้วพี่
เปล่าพี่
มันนอนชิกชัก
เปล่า ไม่ได้พูดเลยไม่ได้พูดเลยเปล่าไม่พูดอะไรเลยคิดเองคิดเองเปล่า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 
อะไรไม่รู้เรื่องเนี่ย คุณพูดอะไรเนี่ย บอกว่าคุณจัดการหมู
เปล่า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  เปล่า
รีบจัดการหมูเร็ว
ยัง
เดี๋ยวมันก็มีปัญหาหรอก
ไม่ได้พูด บอกยังไม่ได้พูดอะไรไง
เมื่อผมจะย้ายไปอยู่ ภูมิภาคอื่นแล้วเนี่ย
แล้วผู้ช่วยจัดกองอยู่
ไม่
ไม่
เดี๋ยวผมจะไปย้ายในภูมิภาคเอประจำคำแล้ว
น่าเกลียด
ไปแล้วไปเดี๋ยวไปอยู่ที่อื่นก่อนนะ
ทำไง ฮะ
ไปอยู่ในล็อกแป๊บ พอดีต้องไปทัวร์ในล็อกก่อน
ได้บ๊ายบายนะพวก ทำไมเรามีแล้วก็มีนั่นไงที่ขุดไอ้นั่นทำไมเราไม่ขุดเลย
เดี๋ยวมันคุณไม่ขุดอ่ะ
คุณนั่นแหละ
ขอ pickaxe หน่อย
เอกอะไร
pickaxe แน่แน่แน่น่ะ
เอกแล้วไม่เอาที่บ้านล่ะ ไม่บอกผม
คุณก็คุณเป็นของคุณอ่ะ
เดินมาเองอ่ะ
ผมจะขโมยได้ไง ของเจ้าของไม่ได้ขอเลย
เอ้ ยก็มาเอามา เอ็กลงเอ็กเหล็กใช้ไปเถอะไม่ว่าอะไร
โอ้โหเหล็กมากเลยอ่ะ มันเกิดจากอะไรอ่ะ
ได้เอาที่บ้านนี่อยู่ในกล่องผมใส่ไว้ตั้งนานเลยเนี่ย
ไก่สักยังไก่ยังพี่ จะได้นอนแล้ว เออ นอนแป๊บ โอ้โห ตื่นเลย กูก็มัวอย่างเนี่ย เรามัวม่วงนี่เต็มไปหมดเลยเนี่ย
กล่องนึงกล่องล่างเอ้ยกล่องบนอ่ะ
เออ สักที
โอ้สักทีตก
คนละทีเว้ย
น้ำเหลือง
เออ คนคุณรู้สึกไม่มีแรงแล้วอ่ะ
ฮะ
เสียงคนเบาแฮะ
เกลียด
เอาเราพอดีผู้ช่วยขี้เกียจพูดนะ ถ้าเขาบอกก็ผิดที่เขาเลยนะคุณนะ ไม่ใช่ผมนะ
ทำไมเขาจะฟังผู้ช่วยเหรอ
อ่ะหมายความไง
ไม่อะไรว่าเขาจะฟังผู้ช่วยพูดเหรอ
คุณนั่นแหละตัวปวดเลย
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> พูดปุ๊บมาปั๊บเลยอ่ะ ก็ถือว่าเป็นเขาดีนะ เออ เดี๋ยวเราจะทำแบบดรีมมันดูนะ การเราทำประตูนรกเนี่ยก็คือเราต้องใช้กระบวนการ การ กิน
ผู้ช่วยแยกแล้วนะว่าอาหารมัน
น้ำโมนะ
อาหารไม่ใช่อาหารหรือว่าอาหารแบบนั้น
ฮะ
นะ
ฮะ
ช่วยแยก
บลา ฮะ
เป็นไง
งง น้ำโดนลาวาและลาวาหายไปเลยอ่ะ อยู่ๆมันก็หายไปเลย แบบหายไปเลยอ่ะ ปือร้องเพลงเหรอเพลงอะไรครับเนี่ย
เพลงแต่ง
แต่งเพลงอะไรอ่ะ
หัวนั่นแหละ
เอา
ตามภาษาคนแก่ ไอ้หลาน
มันนี่แก่แล้วโอ้ย
หลาน หมามาตามกินนะ สักหมัดปะต่อย
คนแก่อะไรเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยไม่เคยรู้จักก่อนเลย
คนแก่เถื่อนยังไม่เคยเห็น ต่อยทั้งหมัดนะ
เฮ้ยใจเย็นๆอยู่ๆก็จะต่อยล่อผมแล้ว
สัก หลังหวี หลังหวีเนี่ย
เอ้ยเร็วดิ
ไม่ไหน
ไม่ได้ถามครับพี่
เหลาเลย หลังหวี ตกหัวที่หลายรอบแล้วอย่างนี้ ตบหาเป็นเด็กหรือแกล้งเด็กแล้วตบหัวทิ้งทิ้งทิ้ง
ก็จะตอบเลยอ่ะ
ตบหัวทิ้ง ตบ
โอเค
ตบตบ
<laughs> มันคือเขาจัดเลี้ยงแล้วนะแต่ผมไอตัวผมเนี่ยมันไม่เลือกอะไรนะมันขุดตรงนี้เพราะว่าไอตรงนั้นมันหลุดไปแล้วอะ ทุกคนคิดค่อยผมไหม แบบวางอยู่ดีๆมันก็หายไปเลยอะ โอเคแล้วขุดตรงนี้พอดีเราไปนรกได้แล้ว
ก็เราสุกุระมาใส่แว่นหลังเหม็นน่ะ
เยี่ยมไปเลยเราจะไปนรกได้แล้วมาช่วยรู้สึกดีใจไหมไปเราไปนรกได้
เย้ เย้เย้
บอกจะตั้งนานโอ้ยกว่าจะไปได
เลยฟังเป็นคำคาถา
้ แต่ว่าขอบอกไว้เลยว่าเอาไว้คลิปหน้านะเพราะว่า ผมก็คงขอจบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ตามไปเลยเดี๋ยวผมจะมาทำประตู Nether ข้างหน้าแล้วกันนะเพราะนี่ใกล้เสร็จหมดแล้วผมเข้าไปแล้ว อายปนีนะ แล้วฝากไว้แล้วบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วกดไลค์กดแชร์ได้ละ
เดี๋ ยวฟังไม่ช่วยด้วย
อะไร
อย่าลืมกดติดตามช่องช่วยนะ
เอาไปแล้ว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 
วันนี้ดี บาย